ครับนี่คือข้าว
โอ้เห็นเลย
แดะงาภาษาภูไทแดะงา
คือเห็นในหลวงรัชกาลที่ 9นะครับ
ภาษาไทยก็แดกงา
พี่น้องชาว กุสินได้ใช้น้ำน้อมน้ำพระทัยเจ้าในหลวงอ้างว่าถ้ำเนาะก็ลงมาที่ทุ่ง
แดะ หมายถึงเอาข้าวผสมถั่วเขียว
มาเห็นโอ้เห็นคือเห็นในหลวงนะครับเราได้ใช้น้ำน้ำประปานะครับแต่พี่น้องน้ำถ้ำเนี่ย
แล้วก็มาตำใส่งาให้มันเข้ากัน เลยเรียกว่าข้าวแดะงา
ก็เอาที่ตมเลย
ภาษาภูไทได้หอมขนาดเลยครับ
เหมือนอะไรทุบแล้วก็น้ำมีแค่ใจนะครับ
กำลังตำเด้อนี่ ข้าวแดกงาโอ้นี่เป็นแผ่น
ทีนี้ก้อยมาส่งกันนะครับ
อ้าวสวยๆเลยนี่
อันนี้คือพระมหากรุณาธิคุณที่
นี่ครับตำแล้วเป็นแผ่น เอาใส่อย่างนี้
ในหลวงเพิ่นได้สร้าง
แล้วก็ใส่ถั่ว
นะครับ
ใส่น้ำอ้อยสด
เราสาเย็นมาพญาเลือดโต้ง
อ๋อ
ไปมองเลือดจะเลื่อนมองนั้นนะครับ
ขายเพียงอันละ10 บาทนะครับ
ในป่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่พี่น้องชาว
นี่เสร็จแล้วนี่ นี่
อำเภอเขาวงได้รับ
เสร็จแล้ว
บุญกุศลมาเพิ่นขอคุณ
มีงามีถั่วเสร็จแล้ว
ผมตบมือให้ท่านช่วยเจรจา
โอ้นี่เพิ่งนี่
ขอพื้นที่
นี่เสร็จแล้วเนาะนี่เนาะ
นะครับจนได้ที่มาของอุโมงค์ผันน้ำที่ยาวที่สุดในโลก
เอาใส่ถั่วลิสง ใส่ถั่วแดง
เจาะน้ำจากจังหวัดมุกดาหารมาให้เกษตรกร
เสร็จแล้วห่อบาดนี่
นะครับในพื้นที่ ตอนนี้เราก็มีอุโมงค์ผันน้ำที่กักเก็บน้ำนะครับของชลประทาน
ห่ อแล้วจะเป็นอย่างนี้ 10 บาท อ้าวข้าวแดกงาเนอะ
นะครับที่ในหลวงสร้าง ทีนี้ในหลวงหลงทางไปที่ถนนเม็กซิโก
นี่ คนตำกว่าจะได้เหนื่อยไหม
ท่านบอกในแผนที่ปุ๊บ
ไม่เหนื่อย
แทนที่จะเลี้ยวขวาผู้นำทางไปที่ถนนเม็กซิโกไป
ไม่เหนื่อยขอให้ได้ขายไม่เหนื่อยเลย
แดนสามัคคีมาดู
เอา โอ้ขายดีเนาะ
วิทัศน์ดีเนาะ
แซ่บว่าผู้ซื้อน่ะ
เอาวิทัศน์ก่อนที่ผู้ที่จะบรรยายก็คงจะกระชับนะครับสองท่านนะครับผมก็
แซ่บแซ่บดิ ยกโป้เลย สุดยอด
ขอขึ้นจอนะครับ
<laughs>